และนี่คือสาม อันนี้
เราวงเงิน100 ล้านเนี่ยครับ
ฟังก์ชันเนี่ยเราให้ใครเป็นคน
ได้แบบ ที่ศึกษา
ป่วย
ว่าการการแข่งทีมชาติ ว่าเฮ้ยอุปกรณ์
ระดับสากลก็ไหมอย่างเงี้ย
ถ้าดูจากได้ คืออย่าง ภายใต้วงเงินราคาต่างๆก็
ใคร ถึงระดับนะ คือเราสร้างทั้งทีเนี่ยมันจะได้ มีมาตรฐาน
ถึงว่า
ใช่ใช่ เป็น ศูนย์ที่
ครบวงจร
ครบวงจร ดีเวยสร้างไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยไม่คุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ย
เราได้ พัฒนา ใช้รอบนี้ซึ่งรอบ
คือขอให้มันครบครันแล้วก็ อยู่ได้แบบ ตาม มาตรฐานสากล ในประเทศไทยสร้างเสร็จแล้ว
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกสมาคม กีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่ไว้วางใจแต่งตั้งให้ผมเป็น ประธานคณะทำงานการก่อสร้าง ศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติครบวงจร ท่านได้มีความมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะวางรากฐาน ให้วงการฟุตบอลตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที หลังจากที่ผ่านมา ประเทศไทย โดยที่ผ่านมาท่านนายกได้สร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลชั่วคราวไว้หนึ่งแห่ง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาฟุตบอลตัว นักกีฬาทีมชาติไทยแล้วทางสมาคมก็ยังสามารถส่วนประกอบอื่นๆมากมาย ทำให้ที่นี่สามารถใช้คำว่าศูนย์ฝึก มั่นในการวางรากฐาน ให้ฟุตบอลไทย และไม่ยอมแพ้ตลอด 8 ปีในการทำหน้าที่ บริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลขึ้นแล้วกันนี้ครับ แล้วกัน
หรือ การเตรียมตัวสำหรับการสร้างศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลแห่งชาติแบบครบวงจรไปและเหตุผลทำไมถึงเราจะต้องสร้างศูนย์ฝึกกีฬา ฟุตบอลแห่งชาติ ฟีฟ่านะครับกำหนดไว้ว่า สำหรับทีมชาติใช้ในการแข่งขันได้นี่คือข้อที่1นะครับ ผมจะพูดเรื่องนี้เพราะว่าผมไม่พูดย้อนหลังเรื่องรายละเอียดว่าผมพัฒลีกและก็เทคโนโลยี ท่านพูดไว้ครบแล้วผมจะพูดว่าทำไมโครงการออกมาเป็น3ระดับคือ หรือว่าตรงนี้ไม่เหมาะแต่ไปสร้างที่อื่นก็ต้องเข้าเงื่อนไข1 เช่าในกำหนดระยะเวลา3เราก็ไม่สามารถเข้าโครงการของฟีฟ่าต่อไปเราก็ไม่สามารถรับเงินสนับสนุนจากฟีฟ่าอีกต่อไป แล้วเลยว่าคุณต้องสร้างอะไรอย่างไรแค่ไหน แล้วเขาจะตามมาตรวจสอบมาออดิตท่าน
จะให้ย้ายไปแล้วก็จะขยับ
เขาคิดไงเขามีแห่งหนึ่งแล้วเขาเอาเงินก้อนเดียวกันเนี่ยสร้างอีก4แห่ง
โอ้มัน
ไม่มันดู เนี่ยมันจะดมกูแล้วเนี่ย
เอาแล้วใครแล้วหนีแล้วแล้วใครจะไปดึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมาสมาคมหาบอก
นายกยืนข้างหลัง background ที่ใครสัมภาษณ์
หันหลังมาตรงนี้อยู่ลานใช่ไหม รั้วเราติดกับเมืองโบราณไหม
แต่ว่าทางนี้
สวยสวย
นิคมเข้ามาได้ครับ
อ๋อแล้วก็มีทางเข้าอีก
แต่ตรงนี้เป็นของพระอีกต่อไปอีก400
ไม่คือ เท่ากับเรามีรั้วโดยอัตโนมัติแล้ว
มีรั้วเลย
และได้
พระเขาพัฒนาผมไม่แน่ใจพระ
ไม่อัน รั้วเราติดกับ
ถ้าแนวนี้ติด
เมืองโบราณเลยใช่ไหม เฉพาะค่ารั้ว ต้องต่อเสาเข็ม ต้องต่อเสาเข็มอย่างนี้แล้วก็ทำคานเชื่อมเสาเข็มตอกเสาเข็มสองไม่พังได้ ถ้าโดนน้ำหนัก
มาเนี่ยครับเนี่ยมันถึงนี่เลยประมาณ
ยังไงจ๊ะ
ตรงนี้เราก็จะเอาดินของกรมพละที่เขาอยากให้เราขุดเนี่ย